เว็บไซต์นี้ลงทะเบียนค่ะ เผื่อว่าใครที่มาตอนแรกไม่ได้ลงทะเบียนเลยเปิดเว็บไซต์นี้ให้นะคะ เป็นไงคะ ลงทะเบียนกันครบเรียบร้อยเนาะ ค่ะ แล้วส่งงานเรียบร้อย เยี่ยม ดูไหมว่าทำอะไรกันส่งบ้าง ดูของเพื่อนไหม <laughs> เออ แล้วก็เห็นกันหมดเนาะว่าใครส่งอะไรไปเนาะ อ่ะ พร้อมแล้วนะ ไปกันต่อ เดี๋ยวมาลองทำงานนำเสนอกันอีกสักเล็กน้อยนะคะ ไหนดูซิว่าที่ส่งมาใครส่งอะไรมาบ้าง ส่งมายังคะ ไม่เป็นไร ทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยค่อยส่งวิดีโอมาก็ได้เนาะ อ่า เว็บไซต์เรารู้แล้วว่าส่งที่เว็บไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูไปที่หน้าหลักก่อนแล้วกันนะ กลับไปที่หน้าหลักค่ะ ถ้าเผื่อเราทำงานนำเสนอ อันนี้เขาจะมีหลายอันในการให้เลือกใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าเราจะมาที่ Presentation นะ ในส่วนของ Presentation ตรงนี้ มันจะต่างจากโปสเตอร์นิดนึงเนาะ อย่างที่บอกว่า Presentation อยากจะทำเป็น สิบหกต่อเก้า แบบนี้สมมุตินะ หรือใครจะทำบนมือถือก็เลือกเป็น โมบาย นะ แต่จะทำเป็นขนาดเล็กลงมาหน่อยก็ สี่ต่อสาม สมมติว่าอันนี้อยากจะขอเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า อยากทำงานนำเสนอก็คลิกเลือกอันแรกเป็นงานนำเสนอ อ่า มันจะต่างจากโปสเตอร์นิดนึง เพราะว่าใน template นะ ในส่วนอันเนี้ยพอเราคลิกปุ๊บนะขาวๆขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้เลือกดีไซน์หรือว่าไม่ได้เลือก template ที่เขามีให้ เราสามารถเลือก background เองก็ได้เนาะ อย่างอันเนี้ยค่ะ เราสามารถที่จะคลิกที่ background ถ้าเหมือน PowerPoint สมัยก่อนเราต้องมาเลือก background ใช่ไหม เราคลิก background ปุ๊บ อันนี้มันขาวๆใช่ไหม เราเลื่อน ถ้าใครไม่เจอ background นะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็นี่มันอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงแอปเนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อไม่เจอก็คนที่แอป เก้า จุดเนาะ แต่ตรงนี้เจอ background แล้วก็คลิกที่ background เลือก background ที่เราต้องการ อยากได้เหมือนกับ PowerPoint อย่างเงี้ย หรืออ่าเนี่ยทั้งหมดเห็นไหมคะ เป็นทั้งหมดเนี่ย อยากได้เป็นเฉพาะสีน้ำเงิน สีม่วง สีเขียว สีอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเลือก background พวกนี้ได้ อยากได้ background แบบไหนก็เลือกให้เหมาะกับงานของเราเนาะ อันนี้กับเหมือน PowerPoint เลย แต่มีเยอะนะ เลือกได้ง่ายๆ ชอบอันไหนก็คลิกเข้าไปนะ ถ้าเผื่อ background อย่างเงี้ย เออ อยากให้มันกลับเนาะ พลิกอย่างเงี้ย background ก็กลับได้เนาะ เราก็คลิกเลือกที่พลิกอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นแนว แนวนอนเงี้ย มันก็กลับนะ แนวตั้งสลับเงี้ย สามารถกลับพลิกภาพได้เนาะ เออ อันนี้เป็น background นะ เลือกตามที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเผื่อ เขามี template ให้ใช่ไหมเราก็เลื่อนมาดู template แล้วกันเนาะอ่า template หรือว่าดีไซน์ที่เขาเลือกตรงนี้ พอเราเข้าไปเนี่ยเราอยากจะได้เป็นกลุ่มไหนเราก็เลือกที่เราต้องการอย่างเช่น ถ้าเผื่อเราเลือกอ่าอันนี้อ่าอยากเลือกอันนี้เนาะพอเราชี้ดูเขาบอกว่า template อันเนี้ยนะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน้า เราอยากจะใช้ ยี่สิบเอ็ด หน้าเลยไหม มันเป็นธีมเดียวกันทำเป็นเซตเดียวกันมันก็จะสวยเนาะถ้าเผื่อเราไปทำแต่ละสีแต่ละอะไรเงี้ยมันจะเป็นลูกกวาดไปหน่อย เพราะฉะนั้นเราเราอยากได้ธีมไหนเราก็เลือกอ่ะสมมติว่าอยากได้ธีมนี้มี ยี่สิบเอ็ด หน้าเราคลิกปุ๊บอ่ะมันก็มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน้าเออเยอะเกินไปถ้าเปลี่ยนใจไม่เอาแล้วก็กลับมานะก็ back กลับมานะขออันน้อยๆเลยแล้วกันเนาะการอ่าเลือกดูค่ะอยากได้อันไหนเลือกมาสักอันค่ะใครชอบอันไหนเอาแค่รูปแบบมันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนข้อความอันนี้มีสิบหน้าถ้าอยากได้ทั้งหมดสิบหน้าเราสามารถคลิกเลือกทั้งหมดได้แต่ถ้าอยากจะเลือกแค่หน้าเดียวเอาหน้าปกเราก็คลิกเฉพาะหน้าปกเนี้ยมันก็มาหน้าเดียวเนาะแต่ถ้าเผื่อจะขึ้นหน้าที่สองเราก็มาคลิกหน้าที่สองเพิ่มหน้าอันนี้คือการเพิ่มหน้าไปเรื่อยๆอยากจะได้หน้าที่สองมาเราก็เลือกอ่ะแต่เปลี่ยนใจเอาอันดูอันดูยกเลิกออกไปอยากได้มาทั้งหมดใช้ทั้งหมดสิบหน้าเอาเป็นธีมเดียวกันเลยเปลี่ยนเฉพาะข้อความแล้วก็เลือกใช้ทั้งหมดสิบหน้าแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะใช้ทั้งหมดสิบหน้ามันก็จะมาพร้อมกันทั้งหมดธีมเดียวกันก็จะสวยดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็แค่เปลี่ยนข้อความข้างในนะคะอ่าอย่างเช่นอันนี้เป็นอะไรวะยินดีเนาะยินดีต้อนรับอ่ายินดีต้อนรับเข้าอบรมอ่าไม่รู้จะเขียนอะไรเขียนนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นดึงขึ้นไปนะตรงนี้เห็นไหมดึงขึ้นไปได้อ่าอันนี้เป็นหลักสูตรเนาะอ่าอ่าเขียนสั้นๆแล้วกันเนาะอ่าสมมติว่าข้อความนะคะเอ่อส่วนใหญ่เวลาที่เราเข้าไปในฟอนต์ของ Canva มันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราอยากจะเปลี่ยนก็ได้นะคะรูปมันสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้อะค่ะอ่าอย่างนี้นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เวลาเราพิมพ์มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยมันจะมีตัวที่เปลี่ยนนะคะเราสามารถคลิกเลือกอ่าตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะเห็นไหมคะถ้าเมนูมันไม่พอมันจะมีอยู่ที่จุดสามจุดนะเราอยากจะปรับให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะเห็นไหมคะมันจะสามารถปรับได้เนาะบางครั้งเอ๊ะฟอนต์เข้าไปส่วนใหญ่ Canva จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เราอยากจะเอาแค่ให้เป็นตัวพิมพ์เล็กด้วยเราก็สลับตรงนี้ได้เห็นไหมคะสามารถสลับฟอนต์ได้ตรงนี้นะคะอ่าอันนี้อ่าเล็กขอเล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลือกเป็นตัวหนาอ่าอย่างเอฟเฟกต์เมื่อกี้เราเลือกแล้วเนาะเลือกเอฟเฟกต์ตามตามที่เราต้องการพิมพ์นี้อ่า รูปพวกนี้บางทีการทำใน Canva เนี้ยรูปเยอะเกินไปมันจะลานตาเนาะเพราะฉะนั้นมันจะ ไปทำให้เนื้อหาข้อความของเราอ่ะหมดความสำคัญ เพราะฉะนั้นรูปเยอะเกินไปเราก็ลบทิ้งนะ เพียงแต่ไปคลิกแล้วก็ delete นะ คลิกแล้วก็ delete อ่าแต่ว่าคลิก delete อ่าเราอยากได้เกี่ยวกับรูปอบรมสมมุติเนาะเราไปเลือกธีมมันไม่ใช่ของเราแบบนี้แต่เราอยากได้โซนนี้สีนี้เราก็ไปเลือกองค์ประกอบเนาะตอนนี้เราก็จะมาเลือกค้นหาภาพที่อยู่ตรงนี้เป็นภาพอบรมเนาะอ่าอบรม อ่าเราก็ค้นลงไปนะ เช่นภาพอบรมอ่าเราก็เลือกภาพมีเป็นกราฟิกหรือว่าเป็นภาพถ่ายเห็นไหมเราก็เลือกขอเป็นภาพกราฟิกอ่าเราก็เลือกอ่าสมมติว่าเป็น เอามาสักรูปหนึ่งเนาะอ่าในอบรมคอมพิวเตอร์ซิเพิ่มเข้าไป จะให้เป็นรูปคอมพิวเตอร์มาเพิ่มไหมอ่าแต่ว่าเป็นเพิ่มมาอย่างนี้เนาะอ่าอันนี้เป็นรูปภาพเราก็เลือก ค้นหาได้ ถ้าอยากได้เป็นกราฟิกนะอยากได้เป็นภาพถ่ายอย่างเงี้ย นะ อ่าแต่ว่าภาพถ่ายเอาหน้าที่สองอยากเพิ่มหน้าว่างๆขึ้นมาสมมุตินะเราอยากเพิ่มหน้าที่สองเราไปชี้ส่วนแบ่งระหว่าง กรอบอันที่หนึ่งกับอันที่สองใช่ไหมมันจะเป็นเครื่องหมายบวกให้เราบอกว่าเพิ่มหน้าเราก็คลิกเพิ่มหน้ามีหน้าว่างๆขึ้นมาเราอยากจะเอารูปภาพสมมติว่าอันนี้เป็นบรรยากาศในการอบรมเนาะเราอยากจะเพิ่มให้มันเป็นกรอบภาพอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถมาเลือกที่องค์ประกอบเนาะในองค์ประกอบเนี้ยเราสามารถที่จะเลื่อนมาดูข้างล่างได้มันจะมีแบบเป็นตารางด้วยนะคะเวลาเราทำงานเราจะพิมพ์ข้อความเป็นตารางหรือเป็นเส้นกริดอะไรเงี้ยค่ะเป็นกรอบภาพมันก็จะเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเส้นกริดเนี่ยเราสามารถที่จะดูไหนลองเลื่อนดูสิคะมันจะเป็นเหมือนกรอบภาพให้เราเนาะว่าจะวางซ้ายตัวเล็กๆข้างล่างเป็นอันใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเป็นกรอบภาพเวลาเราใช้กรอบภาพพวกนี้มันจะทำให้เรา เอ่อเวลาย่อขยายอะไรเงี้ยมันจะทำได้ง่ายเนาะจะดูทั้งหมดหรือเปล่าถ้าดูทั้งหมดเราก็เลือกทั้งหมดเห็นไหมมันจะเป็นกรอบภาพมาทั้งหมดให้เราสมมติว่าเอ๊ะอยากลองเลือกเอากรอบภาพแบบนี้เราก็คลิกนะอยากได้เป็นกรอบภาพแบบนี้สมมติว่ามีกรอบภาพแล้วเนาะเราอยากจะเอาภาพมาวางสมมติว่าภาพ ภาพเมื่อสักครู่เราเอาองค์ประกอบตรงนี้ใช่ไหมคะเราอยากเอาภาพมาวางสมมติว่าเป็น อ่าเมื่อกี้เราบอกว่าภาพอบรมเนาะเราก็ค้นหาอบรมเมื่อสักครู่อบรมคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ อ่าอันนี้เป็นองค์ประกอบเนาะเป็นรูปภาพภาพถ่ายมันอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อนลงมาเจอภาพถ่ายเราอยากเอาภาพถ่ายอันไหนสมมติว่าอยากได้อันนี้เราก็แค่กดลากวางแค่นี้ค่ะกดลากวางเนาะมัน drag and drop แค่นั้นเองนะคะกดลากแล้วปล่อยเห็นไหมคะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้กดลากปล่อย เห็นไหมคะ ก็จะได้รูปภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวก็วางได้ มันดียังไง ดีตรงที่ว่าเวลาที่เราคลิกภายในกรอบภาพ เราย่อขยายค่ะ มันจะสมมาตรกันอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเท่ากัน มันจะไม่ให้เสียสมมาตรในการย่อขยายภาพเนาะ บางครั้งเวลาเราจะทำงานส่งอาจารย์ มีองค์ประกอบ มีภาพประกอบอะไรเงี้ย เราอยากจะทำให้มันเป็นรูปแบบนี้ เราสามารถเลือกแบบนี้ได้ หรือถ้าจะเพิ่มอีกเราก็คลิกนะ ให้มันว่างๆ อยากได้กรอบภาพแบบอื่นนะ เราก็ดูทั้งหมดเงี้ยค่ะ มันก็มีให้เราเลือกนะว่าเราจะเลือกเป็นไหน หรือแบบเป็นคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย อ่า เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะ อันนี้สงสัย อ่า ไหนลองคลิกปุ๊บ อ่า เป็นกรอบเหมือนรูปคอมพิวเตอร์ หรือว่ามีเป็นรูปคอมพิวเตอร์ด้วย อันเนี้ยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ ขอ delete ออกไปก็แค่คลิกถังขยะนะคะ อันนี้ก็มาคลิกที่รูปคอมพิวเตอร์ อ่า เป็น Mac เครื่อง Mac อ่า ตั้งแบบตั้งโต๊ะ อ่า สมมติว่าอย่างนี้เนาะ เราอยากจะเมื่อสักครู่เราเอาภาพมาใส่ใช่ไหมคะ สามารถเอาวิดีโอมาใส่ได้ด้วย สมมุติว่าเราอยากจะเอาวิดีโอมาใส่เนาะ เราก็ไปหาวิดีโอสักนิดนึง เราก็ไปคลิก อ่า อันนี้เห็นไหม ในกลุ่มของภาพเมื่อสักครู่เนาะ แต่ตอนนี้ถ้าจะเอาเป็นวิดีโอ เราก็เอาอันไหนดี อ่ะ สมมติว่าเป็นอันนี้ละกัน แล้วก็กดลากปล่อยทิ้งตรงนี้ปั๊บ เห็นไหม พอเราเลื่อนดูอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะ เวลาที่เรา อ่านำเสนอ เราสามารถเอาทั้งภาพและวิดีโอมาใส่ในงานนำเสนอเราได้นะคะ อันนี้ก็ ถ้าจะดูใช่ไหมคะ ก็แค่มาคลิกตรงนี้ให้มันเต็มจอ หรือจะนำเสนอ present ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็เลือก present มันก็จะเป็นภาพวิดีโอที่แบบเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหม เราอาจจะถ่ายเองด้วยมือถือของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะลงมาใส่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็อัปโหลดมาใส่ใน Canva แล้วเอาอัปโหลดโยนเข้ามาใส่ในจอแบบนี้ในกรอบภาพ อันนี้มันก็สามารถที่จะเป็น วิดีโอได้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเพิ่มวิดีโอเนาะ เพราะฉะนั้น